มาหน้าน่ะหุ้ย คนใหม่ว่ะทุกคนเฮ้ยอีแรง เชี่ยแก๊งอีแรงเหรอ What the fuck อุ้ยแก๊งอีแรงมาดิ มีเบอร์เกอร์ด้วยเอ้ยมันทำอะไรอะทุกคนเดี๋ยวดูก่อน มันทำอะไรได้วะเฮ้ยมันนิ่งมากดูดิ เฮ้ยมันดู โอ้โหมันอืดทุกคนมันอืดนี่ว่ะอีแรงแก๊งอีแรงแม่งอืดสัตว์ มาดิ แล้วน่าจะทรงดูทรงน่าจะต่อยหนักด้วยนะเนี่ย อุ้ย โอ้ทุกคน น่าจะต่อยหนักตัวนี้น่าจะต่อยหนักไอ้นี่มาแก๊งอีแรงเหรอแก๊งอีแรงเหรอฮะ แก๊งอีแรงเหรอจบไหมจบป่ะช่วยมา ใครต่ออีแรงต่อ มาดิกูให้สองเลยโอ้โหเสือกหลับแต่กลับมาได้ โอ้โหชอบใจมากๆชอบเธอชอบมาดิกลางปีกทำไมฮะพ่อเป็นเหยี่ยวเหรอ พ่อเป็นเหยี่ยวเหรอเอาดิ เอาดิเอาหูยมันมีท่าบรูซลีเหมือนเราด้วยทุกคน เดี๋ยว เรียบร้อยไหมจบปะล่ะ จบปะล่ะฮะ นี่เยี่ยวรถด้วยเป็นไงโอ้ติดหัวติดหัวเยี่ยวติดหัวเป็นไงล่ะ เดี๋ยวนี้มันจะตายด้วยการลื่นนะครับโอ้ ยตายการลื่นนะครับโอ้ ยตายโอ้ขาพลิกเลยเสียศักดิ์ศรีมากเลือนเยี่ยวเสียศักดิ์ศรีมากกูพูดเลยไหนใครเข้ามาดิ เข้ามาดิ เข้ามาสิเข้ามาสิโอ้ว้าวดิอย่าให้บอกว่ากูให้รู้กูเป็นมวยมาดิ มาดิโอ้โหนั่งทับเลยมามึงอะตัวเดิม มึงอะไม่มีอะไรหรอก ว่ามึงอะโหดสุด ในเกมแล้วว่ะกูว่ามึงโหดสุดในเกมละ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมาดิมาดิ กูว่ามึงอะโหดสุดในเกมแล้วกูว่ามึงอะโหดสุดอย่าหนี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 กูว่ามึงโหดสุดในเกมแล้วมา ต่อยแม่งเลยเป็นไง เดี๋ยวเคลียร์ทีละโซนนะครับทุกคนเคลียร์ทีละโซนมันจะรู้สึกว่ามันหอคอยพยาขาหน่อยโอ้โหหลับ เลยนี่หลับเลยนี่ มา แล้วเดี๋ยวผมจะ stream นะทุกคนรอดูนะฝากกดติดตามช่องด้วยเดี๋ยวจะ stream ในนี้ครับแล้วก็ใน Facebook นะ stream พร้อมกันเดี๋ยวจะลองดูนะครับผมได้ฮากูบอกเลยสดๆได้ฮาน่ะ เรียบร้อยครับหนึ่งมา ไหน เรียบร้อยครับสองโอ้โหเดี๋ยวโอ้โห yeah โอเคโอเค man โอ้โหโอเค man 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 มา fucker นี่เก็บโดนัทด้วยมาดิ มาดิมาดิเก็บโดนัทด้วยมาดิ มาดิ ไม่มาไม่เข้ากูเข้านะโอ้มันอึดมากมันอึดมากตัวเนี้ยเล่นมันขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยเว้ยทุกคน เออ เออ เออถีบหน้าใส่แว่นทำไมมา โอ้เดี๋ยว โอ้โหเออใช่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 ถูกละ <laughs> กินนี้ถูกละ ถึงกับหลับเลยทีเดียว อ๋อโอเคกินเบอร์เกอร์ไปแล้ว เฮ้ย พวกมึงใครเจ๋งเข้ามาก่อนเลย มึงเหรอ มึงเหรอฮะ โอ้โห โอ้โหชิบหายแล้วต้องใช้ท่าไม้ตายแล้วเอ้ยท่าไม้ตาย มาดิ มาดิเป็นไงยิบมันว่านี่เป็นไงทุกคน ฮ่าฉันคือแบทแมนฮ่าฉันคือแบทแมนมา ไปกันต่อเอ้าเพื่อนมึงอ่ะดูสิสารรูปอ่ะเป็นไง ทีเหรอ ต้นตอเหรอมาดิ ต้นตอเหรอมาไอ้ส่วนพวกนี้มันต้องใช้หมัดฮุกปุ๊บเรียบร้อยโอ้โหเราเอ้ยหมัดเราก็แรงขึ้นทุกคน หมัดเราก็แรงขึ้นว่ะไอ้นี่ไม่ต้องทำอะไรเลยถีบหน้าถีบหน้า จบเลยถีบหน้าง่ายได้ทีเดียวไป ดูรอบๆให้ดีนะครับทุกคนเผื่อมีเบอร์เกอร์ถ้ามีเบอร์เกอร์นี่มันจะคุ้มค่ากับเรามากนะครับไป ไหนไหน ผู้ใดผู้ใดนี่ผู้ใดผู้ใด ลุงคนนี้ดูค่อนข้างอ่อนแอนะครับ โอ้โห โอ้โห คอหักเลยปฏิโท เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอเค เจอกูคืนบ้าง uppercut ไปเลยละหนูเอ้ยมา แฟนต่อแฟนต่อ โอ้โหทุกคน แลกหมัดกับมันไม่ได้ครับแลกหมัดกับมันไม่ได้ โอเคแลกได้ว่ะแลกได้มา มา มามา มา มา แค่มา โย โยดนตีแม่งมัน เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็น <laughs> มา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  เข้ามาดิ ลุงมาดิ เรียบร้อยลุงตายครับเรียบร้อยมา ต้องหาเบอร์เกอร์สักชิ้นผมรู้แล้วจะไปหาที่ไหนเดี๋ยวขอจัดการนี่ก่อนทุกคน ขอจัดการนี่ก่อนนะ โอ้ขอจัดการนี่ก่อนผมรู้แล้วเบอร์เกอร์อยู่ตรงไหนตอนนี้ผมรู้แล้วเบอร์เกอร์อยู่ตรงไหนขอจัดการนี่ให้เรียบร้อยก่อนมาดิครับมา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  มา มามา มา มาโอ้โหไม่ตายได้ไงวะ บ้าน่ะ มันต้องตายสิวะ ไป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  ตอนนี้ต้องไปเอาเลือดนะครับทุกคนทำอะไรมากไม่ได้เดี๋ยวผมเห็นเบอร์เกอร์อยู่เบอร์เกอร์อยู่ฝั่งนู้นนะครับตามที่ต้องการนะเบอร์เกอร์ มันอยู่ฝั่งนู้นจริง เดี๋ยวดูไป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 ดิโอ้โหต้องเยี่ยวก่อนต้องระเลงก่อนงั้นเขาจะเดินยากมันอึดอัดจื้อ เรียบร้อยเรียบร้อยกระเทียมดองไปเลย energy มาเต็มกูน่ะมา ไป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  โอ้ได้เบียร์ได้เบียร์ใช่เบอร์เกอร์หรือเปล่า ใช่เบอร์เกอร์ของพี่ไหมโอ้เบอร์เกอร์ชา ชาลาเพชรชาลาโนริโกเรคุดาเก ชาลาโอ เพชรชาลาโนริโกเรคุดาเก มากูของขึ้นแล้วมาดิ ไหน ไหน ไหนไหนโอ้โห love love make love กันเหรอ make love กันเหรอ make love กันเหรอ come on โอ้ยด่านนี้แม่งยาวทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเว้ยโคตรมันเลยอ่ะแม่งพูดจนน้ำลายแห้งหมดแล้วอยากให้ทุกคนสนุกไง โอ้เลยหลายแก๊งเลยทุกคนมา มาดิ โอ้มึงอย่างมึงอะนะทางไกลอย่างมึงอะตายเปล่ากูพูดเลยอย่างมึงอะตายเปล่าไหน อย่างมึงอะตายเปล่าด้วยของมึงด้วยอะ ของมึงอะตายเปล่าด้วยอะกูบอกเลยอะ ของมึงอะตายเปล่าอะกูบอกเลยกูถีบนะไอตัวเนี้ยกูถีบเรียบร้อยล่วงครับมาเฮ้ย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 ใจเย็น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 หมวดออกมาจะจับ จะโอ้โหจ่าโอ้โหจ่าจ่าเห็นไหมมันทำผมจ่ามึงรักษากฎหมายภาษาเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย จ่าเห็นไหมมันทำผมก่อนนะผมพูดเลย น่ะ ผมพูดเลยมันทำผมก่อนนะจ่ามา ผมขออนุญาตนะจ่ามันทำผมก่อนอะ อ้ายเป็นไงล่ะ กำใหญ่แค่ไหนก็สมองไม่มี เข้ามาเข้ามามาสิมาสิ มา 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 มาเตะคอพับด้วยมา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยขามไปไหนอะนี่มึงเมากูอีกเหรอเนี่ยฮะ มึงเมากูอีกเหรอ ลุงจ๋าลุงจ๋ามาเดลุงจ๋าลุงจ๋าจิ้งจกจ๋านี้ข้าทำไมเอาดีเอาดี เอาดิเอาดิลุง เอาดิลุง เอาสิครับลุงโอ้โห ต่อยคนละลุงขอดื่มก่อนนะ ไปโอ้ยลุงรู้สึกว่าลุงห้อยแล้วกัน ไปไปไป ไปกันต่อครับทุกคนไปกันต่อ มามาดิมา มา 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 ไอ้พวกนี้มันคือแก๊งวายร้ายนะครับเนี่ยครับ โอ้โหมันคือพวกแก๊งข้างถนนน่ะแล้วมาขัดขวางลุงอ่ะลุงก็คือไม่ชอบพวกนักเลงอ่ะเหมือนนักการเมืองบ้านเราอ่ะมา มา ไหนไหนไหน ไอ้พวกนี้ไม่เท่าไหร่ทุกคนพวกนี้ไม่เท่าไหร่พวกนี้คือแบบ แหนมแนมพวกเนี้ยแหนมแนมพวกเนี้ยแป๊บเดียวก็ตายเห็นไหมผมพูดแล้วแป๊บเดียวก็ตาย มาดนตรีของกูขึ้นแล้ว ของกูขึ้นแล้วมาเพลงเวลาเพลงนี้ของกูขึ้นมา ของกูขึ้น ของกูขึ้น เวลาดนตรีมาเพลงนี้มาของกูขึ้นแล้วมาเด้ come on come on man Woo Who the fuck are you man Who the โง่จริงๆลุง Who the fuck are you man today Yeah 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 อุ้ยลุงคนนี้เขาไม่ค่อยอึดนะครับอย่าไปทำเขาเลย แต่การโจมตีเขาแรงนะครับลุงคนนี้ผมพูดเลย ลุงคนนี้ อุ้ย ไหน เนี่ยลุงคนเนี้ย เนี่ยดูดิทุกคนเปราะบางมาก <laughs> กูคิดว่าถุงผ้ามาดิ โอ้ยชิบหายแล้วเราต้องหาเบอร์เกอร์นะเนี่ยอีกสักชิ้นนะเนี่ยครับ มาดิ มาดิ มาดิมาดิ มาดิโอ้โหต่อยเสร็จขอเยี่ยวต่อละกันผมต้องหาเบอร์เกอร์อีกสักชิ้นก่อนนะทุกคนผมถึงจะรอด ถ้าไม่งั้นได้เริ่มใหม่แน่ดูดิโอ้โหเลเวล7แล้วยังโหดอ่ะ มาดิมาดิ เราต้องหาเบอร์เกอร์ก่อนนะครับเราสู้ไม่ได้นะครับตอนนี้ไม่ได้โอ้ยดูดิดูดิแม่งมีปืนด้วย ชิบหายทุกคนไม่ได้เราตายแน่เราตายแน่ครับเราตายจริงๆนะ เดี๋ยวนะ แม่งเอ้ย5 6 7 8 9 10 11 12 13แล้วก็โอ้ยโอเคสวรรค์ท่านสวรรค์มา ท่านสวรรค์ขอบคุณนะครับ อุ้ยเดี๋ยวขอกินต้องกินเบอร์เกอร์ก่อนนิดนึง มา หน้าไหน ไม่กลัวกลัวอย่างเดียวไม่เห็นหน้าเธอโอ้โห น่ารักเลยทีนี้ มาดิ มาดิ ต้องเคลียร์ตัวนี้ก่อนนะครับ ต้องเคลียร์ตัวนี้ก่อนนะมามา มา เรียบร้อยเรียบร้อยดีทุกคนตาย ตาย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  เฮ้ย อะไรหมดหล่อแล้วเป็นเดอะฮาร์กเหรอวะ ตาย ตายโอเค <laughs> เอาอีกคนมาอีกคน โอเคอีกคน ฉี่ด้วยเป็นไงกูปวดฉี่ด้วยมาดิ มา มา อ๋อเป็นไงเป็นไง มาดิมาดิครับทุกคน เขาพับนอก อุ้ยชิบหาย มันมีปืนไหนเนี่ยโอ้ยกูลื่นเยี่ยวตัวเอง what the fuck มา หนอเลยอีหนู เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวันเต้นเฮ้ยเฮ้ยเอาหลังเป็นไรหลังเป็นไรเอาไอ้เหี้ยนี่เล่นท่ายากเหรอ อุ้ยเล่นท่ายากเหรอตายซะเล่นท่ายากมึงก็ตายห่าซะมาดิ มาดิ โอ้เลื่อนไม่ลดเลยจะบอกว่าเก่งก็ไม่ใช่เรียกว่าช่ำชองดีกว่ามา มาดิ เข้ามา ลุกขึ้นลุงเอ้ยเก่งก็แก่แล้วนะเองน่าจะไปหาญาติเองได้แล้วนะมาดิเองก็ล่วงแล้วนะมาดิ ยังไงยังไง ยังไงยังไงหัวแตกไปดิอีกคนนึงลุง จะโอ้โห เลือดผมไม่ลดเลยนะครับนั่นไงโทษทีนะลุงต้องการให้น้องๆดูว่ะ อัปเปอร์คัตโอ้ อัปเปอร์คัตโอ้ กูคิดว่าเดือฮักกะ ไป โอเคขอเยี่ยวแป๊บนึงนะครับปลดปล่อยพลัง limiter โอเค โอ้ยใครจะบอกว่าเล่นมุกนั้นมันก็น่าเบื่อแล้วลื่นยงลื่นเยี่ยวไม่เล่นหรอกโอ้ย <laughs> ได้ไหมได้ไหมได้ไหม ดีได้ไหม เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในก่อนเผื่อมีของกินเดี๋ยวค่ายนี่ก่อนนะครับทุกคน อุ้ย EP นี้อาจจะยาวหน่อยนะเว้ยมาดิแต่มันนะทุกคนดูเพลินๆกินข้าวดูเพลินๆ โอเคเรียบร้อยเนี่ยไอ้นี่ไม่มีปัญหาหรอก เหลือกี่คน ต้องหาโดนัทอีกอันหนึ่งนะครับ is donut มีปะวะในนี้มีปะวะโดนัทไม่น่ามีนะ มีไหม ไม่ไปไม่ได้ไม่มีโดนัทนะครับไม่มีเลย ไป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  โอเคมา มาดิ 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 มา ดิ เรียบร้อยโอเค จบครับ มีปืนไม่ได้ไอ้กระจอกมา ตัวนี้เหรอ ไอเนี่ยโอ้โหเนี่ยไอเนี่ยผมว่าไอเนี่ยเก่งสุดเลยไอกระเป๋าไอจอนเนี่ย เฮ้ยเอาลุง ตำรวจอย่านะ อย่านะกูขออย่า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 อุ้ยมันจะไม่ตายกูขอเดี๋ยวกูขอกินก่อน โอเค เริ่มช้ำชองขึ้นแล้วทุกคนเริ่มช้ำชองขึ้นแล้ว โอ้โหเริ่มช้ำชองขึ้นแล้วอย่าให้ตำรวจมายุ่งก็พออย่าจนก็พอผมสู้ได้หมดอ่ะ โอ้โห แม่งเอ้ย มา โอ้โหมันอัปเปอร์คัตเป็นเหมือนกันว่ะไอ้นม ใส่เวทก๊อปปี้อ่ะมึงอ่ะโอคอสึมา ดูดิเดี๋ยว แน่ๆตำรวจเนี่ยแน่ๆไหมมันก็ตีดูดิมันจะเดินมาหาผมอย่างเดียวเลย มันเป็นอะไรกับผมมากวะ มาดิ มา มึงมา มึงมากูขอค่ายนี่ได้มา มึงมาสองตัวเลยมา มา วุ้ยโดนัทนั่นไง โอ้โห มา จะเอายังไงกับกูมาดิมาดิ จะเอายังไงโอ้ยตำรวจเห็นแล้วมันเห็นเราแล้วทุกคน มันเห็นผมละมันเห็นผมละเดี๋ยวนะมาดิมาดิ เห็นแล้วไงวะไอ้สัตว์มาดิกูกลัวมึงเหรอ มา โอ้โห soft drink soft drink เดี๋ยวแป๊บนึงทุกคน soft drink soft drink soft drink รู้สึกว่าวันนี้ถ่ายเสร็จจะกินเหล้าจังเอ้ยนี่ไม่ใช่นอกเรื่องละมา เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะไร ไปไปไปทุกคนเราต้องหนีเขานะครับเราต้องหนีตำรวจเดี๋ยวนะต้องหนีตำรวจต้องหนีตำรวจอย่าให้เขาจับเราได้อย่าให้เขาจับเราได้ โอเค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 รอดละเรารอดละมาเหลือแก๊งพวกนี้อีกนิดนึงเหลือแก๊งพวกนี้อีกนิดนึงมาดิ เข้ามา เข้ามา ฉี่ทำไมผมฉี่ทำไมผมฉี่ทำไมมีอะไรโอ้โหมาต่อยคาฉี่โอ้แล้วซิปดิบอันทากูมึงรับผิดชอบเปล่า เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิ มาดิ เข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามาเข้ามา มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิ มาดิมาดิ เรียบร้อยตายล่วง มา เฮ้ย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  มึงลอยมาจากไหนอะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันมาจากไหนทุกคน เห็นเปล่ามันมาจากไหนอะ เออไป ไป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 มันมาจากไหนเมื่อกี้มันลอยมาไอ้นี่หน่วยรบพิเศษเก่าบ้าโอ้ยไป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  โอ้ยกำลังจะมันเลยทุกคนเอ้ยดูดิมันมาเฝ้าไอ้เนี่ยโอ้มันเฝ้าเป็นเมียมันเลยอะ โอ้ยขอกินเพิ่มพลังก่อนแล้วกันจะได้สดชื่นในการงานการที่ดีโอ้ยอีกแค่2ตัวกับอีก1โดนัทมา อีกแค่2ตัวอีก1โดนัทเองทุกคน ไหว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  โอเคโอเคเอาให้ไหวเอาให้ไหวดิเอาให้ไหวเอาให้ไหวเอาให้ไหวเดี๋ยวเอาให้ไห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 ว เอาให้ไหวโอเคโอ้ยคุณเสี่ยวตายมามามึงมาคุณรู้ระทึกอยู่นะมามามา มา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  มา โอ้ย ไม่ อะไรอ่ะ โอ้ยเมื่อกี้กว่าผมจะมาทุกคนผมตัดมาให้นะไอ้นี่ตำรวจมาไล่ผมก็ดูดิ ดูดิเป็นห่าอะไรของมึงนักหนาวะตอนนี้ผมก็ต้องฆ่าอีกคนเดียวนะครับแล้วก็หาโดนัทให้เจอถึงจะไปด่านที่8ได้ What the fuck man โอ้ยน้อ โอ้ยน้อ ตำรวจมันชอบลืมอ่ะทุกคนเดี๋ยวนะซัดนี่ก่อน เรียบร้อยเว้ยโอเค วู้ไอพีนัส ยาฮู bye bye boy bye bye boy จำเดี๋ยวนะผมหาอีกตัวหนึ่งก่อนแป๊บนึงผมหาต้องหาโดนัทอีกอันนึงนะครับชิ้นสุดท้ายนะครับโอ้ยมันยากตรงนี้แหละเนาะตำรวจมันก็ไล่เราไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมหาโดนัทแป๊บทุกคน เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างนี้ดีเจอหรือเปล่า ตอนแรกผมลงไปไม่เจออ่ะตอนแรกอ่ะจำได้ไหม ตอนนี้เดี๋ยวนะ ไม่มี โอ้โห โดนัทมิสเตอร์โดนัท วู้ มาน้องโอ้ปอกำนัสไตล์ตึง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 โอ้ปอกำนัสไตล์ตึงตึงตึงยะมาไปตึงตึงเซ ว sexy lady เอาเอาอบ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  <laughs> กูพูดอะไรวะเนี่ย โอเค congratulations you complete game next level coming soon เอานี่คือจบแล้วล่ะครับ ใช่เปล่า โอเคครับทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ